โหล เทส หมุนไหม หมุนอยู่ไหม หมุนใช่ไหม ถ้าหมุนน่าจะ stream ไม่ได้แล้วครับ เซ็งเลยอ่ะ โอ้ ตั้งใจจะมา stream แท้ๆเลย อืม เซ็งจัด หมุนหนักด้วยใช่ไหม วันนี้ติดฟันนะครับ เซ็งเลยหนุ่มเอ้ย อะไรก็ไม่รู้อ่ะ เซ็งเลยว่ะ จะ stream แข่งไอ้เหี้ยไม่ได้ ไม่ได้ stream ไง ถ้าอย่างงี้ไม่น่าไม่น่าจะได้ stream แล้ว หมุนหนักเลย โอ้โห ผมพยายามแก้แล้วนะ คืนนี้ผมต้องปิดเน็ตแล้วอะ คืนนี้ต้องปิดเน็ต ต้องปิดเน็ตละ พักเน็ตบ้าง ฝนมันตกด้วยครับ โอ้ย เซ็ง เซ็งเลย อุตส่าห์แบบกำลังจะ happy โอ้ย stream หมุนอีก อะไรวันเนี้ยอืม หมุนหนักใช่ไหมทุกคน เอ้ยขอบคุณ subscribe จากแซมนะครับ ขอบคุณครับ โอ้เซ็ง เซ็งจัด เอ๊ะ stream โยกังไม่เห็นหมุนเลยวะ โอ้ย เซ็งจัดเลย หมุนติ้วหมุนติ้ว ฮัลโหล ยังหมุนอยู่ไหมโอ้โห หมุนเต็มเต็ม ไอ้เหี้ยเอ้ยเซ็งว่ะ หมุนอะไรวันนี้ โอ้ เซ็งเว้ย เซ็งเกินทุกคน ใครยังฟังอยู่ก็วันนี้น่าต้องพักนะครับ stream หมุนมากเลย ยังโอ้โห ไม่หายวะ นี่เมื่อกี้ปิดไปแก้มาแล้วนะเนี่ย ไม่ช่วยเหี้ยอะไรเลยเหรอ อะไรวะ stream ก็ไม่ได้ขึ้น bitrate ก็ไม่ได้ตก frame rate ก็ไม่ได้ตก มันหมุนอะไรวะเนี่ย render ล่าช้าก็ไม่ หมุนจากอะไรอ่ะ โอ้ หมุนปิ้วปิ้ว หมุนปิ้วปิ้วหมุนปิ้วปิ้ว ตอบสนองปกติ เออวันนี้โทษทีนะครับ น่าต้องพักผมเปิด stream สองรอบแล้วอ่ะ ขอโทษเลยวันนี้ อืม stream แม่งขึ้นสถานภาพของ stream แม่งขึ้นว่ายอดเยี่ยมคุณภาพดี ยอดเยี่ยมก็เฮี้ยแล้วหมุนสัตว์เลย โอ้โห อะไรวะเนี่ย มันเป็นที่อะไรวะ เกมเหรอ เป็นอะไรอะ stream โยกังยังไม่เป็นเลยอะไรวะเนี่ย เออ stream โยกังยังไม่เป็นเลยเป็นอะไรเนี่ย ยังหมุนอยู่ไหม หมุน หมุนอยู่ไหมทุกคน ขอเช็คเน็ตดีกว่า speed test ดิ ผมดู stream ตัวเองก็หมุนท็อกซิน หมุนติ้วเลย ดูนี่ เนี่ย เน็ต เนี่ย ยังหมุนอยู่ปะเนี่ยเห็นปะ หมุนเนี่ยติ้วติ้วเลยเนี่ย เนี่ย ดูยังไงก็หมุนเนี่ยพอเลื่อนสุดปุ๊บหมุน หมุนตลอด แล้วก็สถานภาพ stream stream คุณภาพดียอดเยี่ยม อืม stream คุณภาพดียอดเยี่ยมแต่คือหมุนหมุนอะไรไม่รู้อ่ะไม่เข้าใจว่ะ ขอพักแล้วกันครับทุกคน มัน stream ไม่ได้อย่างเงี้ยอืม โอ้ถ้ามันจะหมุนขนาดนี้ ยังหมุนอยู่ไหม ชัดเจนครับยังหมุนอยู่ โอเคทุกคนวันนี้ผมพักแล้วกัน เดี๋ยวเอาผลเอาผลมาบอก ใครนั่งฟังเดี๋ยวเอาผลมาบอกแล้วกันครับ เออว่าจะชนะหรือแพ้ เผื่อได้มีเวลาไปซ้อมด้วยอะ ถ้างั้น ขอโทษทีนะ ผมว่าโอ้โหผมก็เช็คเน็ตเช็คอะไรให้ดูหมดแล้ว อืม stream แม่งไอ้เหี้ยเอ้ยผมเซ็งชิบหายเลยเนี่ย ตั้งใจจะมา stream แข่งแบบมากๆเลยนะ แต่แบบ แม่งเสือกหมุนไอ้เหี้ยเอ้ย stream กูเอาโอเคทุกคน เดี๋ยวปิดอ่าน่าจะต้องลง stream ก่อนครับ stream ไม่ได้เลย รอบวันนี้วันนี้หมุนหนักมาก ตอนบ่ายมันไม่เป็นอะไรคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าตอนบ่ายฝนไม่ตกครับ แต่พอตอนเย็นฝนตก เนี่ยตอนนี้ตกอยู่ อืมตอนนี้คือฝนตกอยู่คือตอนบ่ายผม stream โยกังมันไม่อ่า stream มันไม่กระตุก ไม่ lag เพราะว่ามัน มันไม่ไอ้นี่ครับ มันมันมันน่าจะเป็นฝนน่าจะเป็นว่าฝนนะอืมขอโทษดีนะทุกคนสวัสดีอีกรอบนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยละกันนะฮะถ้าใครที่นั่งฟังอยู่ก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับไว้เดี๋ยวตอนสามทุ่มเอาผลมาบอกนะฮะเอาผลมาบอกนะว่าจะชนะหรือแพ้นะครับยังไงก็เดี๋ยวขอตัวไปซ้อมกันสักหน่อยละกันเผื่อมีเวลา อ่ะขอบคุณมากๆที่ยังเข้ามาเป็นกำลังใจให้กันนะครับ เน็ตทูดิ อืม เน็ตเติมคุณครูใครก็ใช้กันนะสวีทเลิฟ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวผลมาบอกแล้วกัน เซ็งเลยคอนเทนต์นะเด้โอเคครับทุกคนบ๊ายบาย โทษทีนะ